สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ประเพณีขนบธรรมเนียมบายศรีสู่ขวัญข้าวนะคะ ประเพณีบายศรีสู่สู่ขวัญข้าว เป็นของชาวตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว จัดขึ้นทุกปีหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว เป็นประเพณีท้องถิ่นเอ้ยเพื่อเป็นการขอขมา และขอบคุณแม่โพสพ โดยทุกหมู่บ้านจะตกแต่งขบวนอย่างสวยงาม พร้อมขบวนเซิ้งนางรำเพื่อมาประกวดค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ดั้งเดิมประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว เป็นประเพณีจารีตของชาวอีสาน ที่ยึดถือปฏิบัติต่อกันมา เป็นพิธีที่เชื่อกันว่าทำให้ชาวนาได้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ตลอดไป วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลของเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพทำนา รวมถึงส่งเสริมขนบธรรมเนียมค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ